ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเนอะโอเค เราก็อยู่กับ คลิปเอาชีวิตรอด Minecraft EP 2ว่า ครับ ครับกรรไกรไปตัดขนแกะนะทุกคน โอเค เราจะครับไปตัดขนแกะ แล้วกูจะขึ้น ใจเย็นใจเย็นแล้วกูไปเหยียบอะไรตรงนั้นอีก ครับขวานแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะคราฟขวานเหล็กกับ pickaxe เหล็กนะทุกคน กดผิดกดผิด เอาไว้ กดตรงนี้ง่ายกว่าไหมเนี่ย ปรับตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มันไม่มืดหรอก แล้วตรงนี้มันจะติดไหมเนี่ย โอเค โอ้ย ตก เจ็บอยู่ดี เอาไปเพื่ออะไร โอ้ย จะรอดปะนี่ โอ้ย อือหือ เราได้ยินเสียงมอนหรือเปล่า กูได้ยินเสียงมอนอยู่แถวนี้ พูดเลยว่าแถวนี้มันต้องมี อุ้ย พยายามจะไม่ตก เอ๊ะ หรือว่าไม่ เสียงผึ้งหรือเปล่า เสียงอะไรไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน ไอ้น่าเราตัดขนแกะก่อนดีกว่า ชุบ อุ้ย กดผิด จะเป็นประสาทตายไหมเนี่ย เอาแล้วแกะ โอเค เราได้ขนแกะ แล้วเราจะ ไม่ต้องไปครับนี่ ก่อนจะไป โอ้ ต่อลงมาแค่นั้นแล้วกูจะขึ้นยังไงแล้วเนี่ย เราควรจะตัดต้นไม้ไปด้วยนะบางที ว่า ไม่ใช่แบบอันนี้ ขี้เกียจลงมาตัดอีกรอบแต่สุดท้ายก็ได้ลงมาอยู่เพื่ออะไรวะมันต้องมีต้นนี้ ไม่ต้องตัดหรอกหรือเปล่า เราไม่ต้องตัดต้นนี้เราจะตัดต้นนี้แทน เราคิดอยู่ว่าจะตัดไปขึ้นยังไง เดี๋ยวเราค่อยถางใบมาโปะแปะ โปะแปะไว้เหมือนเดิม เราก็ถางใบมาโปะแปะไว้เหมือนเดิม เพื่ออะไรวะ โอ๊ยอุ๊ยแล้วนี่มัน drop แล้วอะ โอ้ว่าแหละมันต้องมีปัญหาตรงนี้นี่แหละ เราปลูกต้นใหม่ก็ได้ มันจะหล่นไหมวันนี้ใช้ขวานทุบเนี่ย ตรงนั้นมีเหล็กเลย โอเค เช้าพอดี เราควรจะขุดผักกลับไปด้วย พยายามหลบแล้วแหละ อุ้ยมายังไงแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะขุดลงไปข้างล่างอีกนะทุกคน ก็คือข้างล่างอีกชั้นหนึ่งกันนะ ก่อนอื่นขอคาบเตียงก่อน โอเคเราได้บันไดลิงแหละว่า ก็ไม่รู้อะ ถ้าตายก็ไม่รู้อะ ถ้าของก็ร่วงหมดอะ เซฟไปก่อน ไอ้นี่ไง พอดีเลย พอดีเลย ปลุกคืน <laughs> ปลุกคืนก่อน ขุดตรงนี้แล้วกัน แต่ ไม่ได้เอาพวกมาด้วยยัง จะใช้ให้พัง เอาพังพอดี อะไรเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย ตกลงไปก็เจ็บแน่ๆถ้าโดดไม่ลงน้ำอ่ะอุ๊ย เจ็บแล้วโอ้ยโอ้ย วง ปลาปลาวัวเห็ดโอเค โอเค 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 โอ้โห สูงมาก โอ้โห โอ้โห สูงมาก ตรงไหนวะเนี่ย อุ้ย ตรงนี้แหละ ปั๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ว่าแหละ อันนี้ก็เป็น เดี๋ยวเราลงไป ชั้นล่างกว่านี้ ชั้นนี้ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย อุ๊ยนี่ไง อุ๊ย มีน้องหมีด้วย กูจะกระโดดลงไปกูก็คิดหนักอยู่นะถ้ามันลงไม่ตรงอ่ะเอ้ย น้องมี น้องมีทำไมอ๋อ อ๋อเดี๋ยว เอาไว้ตรงนั้นเป็นงั้นน่ะ มีฟักทองด้วย แล้วกูก็ต้องต่อขึ้นไปอีกแล้วสิ ตรงนี้แหละ อ้าว ไม่ใช่เว้ย อุ๊ยเอาแปะมั่วเลย อุ๊ย โอ้ยเจ็บตัวเก่งแท้ เอาแล้วไม่ถึงด้วย โอ้โห เยี่ยมยอดเยี่ยมจริงๆ ยอดเยี่ยมเยี่ยมจริง